มันไปยังมาส่งฝ้าส่งฟังแต่หัน,นี่โอ้ยข่อนก็มาหาเจ้านีละขึ้นย,ย่านบ่พอเจ้าอยู่เอามันมีเรื่องเองียงก็สอ่งห่อนส่งห่อนแท้ก็บ่มีเรื่องอยังดอก็เรื่องเองินเรื่องคำนี่ละ่ะเงินค่อ,คอยซอดได้เดี๋ยวนี้หันห่วยสอดจังไหนบบแมนใส่ฟ้าเอาองเองินขาดไม่หันแม่ก็ <c oughs> ววาจังกันแม่ <c oughs> อันคดไปเบิ่งดวงมาอื ไปเบิ่งใล่ะไปเบิ่งมุกจะพาไปนั่นละเอาเป็นยังคือสิได้ไปดูดวงอุ้ยค่อยกระเดือนร้อนเนาะค่อยกระยักคูว่าผู้ใดที่ซอยค่อยได้บาทนี่หันมอดูเพื่ละว่าจังซีมีเจ้าผู้เดียวนี่แหละที่ซีซอยค่อยได้หันหัาขึ้สีว่าจังแันนาบาดสีใหันช่วยแนวไหนละบาหมอดูว่าหันเจ้าไปขายที่ได้ทรงสามแสนพุ่นว่ว หูฮว่า่อยขยที่ได้คุณอะจ้ามีเจ้าผู้เดียวนี่แหละที่จะซอยได้หัน่อยก็เลยมาหาเจ้านี่แหละว้า,าวเรายู่เดียนนี่สิมายืมเงินมาสั่นทอจ้าโอ้ยเราคืนเงินนั่นี่อีหลีหันละจ้าแต่อยากยืมยุหร,อ,รอกแต่ว่ามันเป็นจังซีเรื่อบาทนี่จ้าอ่อยไปดูหมอผู้เดียวกันนั่นละกับเจ้าออหันเอ้าถ้าไปตันไหนเขาก็เบนเจ้า โอ้ยคอยไปมือว่านตอนบายบายหันหมอดูพันว่าหันช่วงนี่หันบ่ให้ผู้ใดยืมเงินเด็ดขาดอื้ยใครไปยืมเออคือว่าจั๋นชาน้อยี่เนี่ยมาดูพันวาหันมีแต่เจ้านี่แหละที่จะซอยได้หันบ่เชื่อเจ้าจไปถามแลวรถเด้อโอ้ยกันยังว่าหมอพ่นว่าบ่อยค้คนยืมเนาะโดยเฉพาะคนรูปล่างอ้วน,น,นตเตี้ยนี้นยืมเป็นเด็ดขาด ก็เชื่อไปถามเขาบางทีแหละรู้ว่าจังฉี่เนาะก็แหละท้ายแม่นเถอะคอยก็เชื่อก็จะเชื่อนั่นแหละโอุ้ยน่ะเฮ้ยจะหนละบาทนี่